พวกแล้วชิบหายแล้ว เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
เรียกเหรอ
มันเรียกแล้วพี่เดี๋ยวผมเก็บซากนี้ไปละตรงนี้เก็บของละ ไปละ
ไปทางไหนคุณเบส
เราขึ้นบนพี่ส่งฝากข้างล่างด้วยนะพี่ ไปเถอะพี่บอมทิ้งเลยพี่
อู้ นู่นนู่นอะ รังผีเสื้อ
รังใหญ่เลยเนี่ยของเราอะ
มีรังผีเสื้อทางนู้นอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย แม่งมาจากไหนวะ
พี่บอมรังใหญ่มากพี่อาจจะต้องเลเซอร์เนี่ย
ยิงที่หัวแทนยิงที่หัวง่ายกว่า
ผมว่าเลเซอร์ดีกว่าพี่แป๊บนะ
เอ้ยเลไปยังเหรอ
ยังเดี๋ยวผมเล
โอ้ย
โอ้ย
แม่งไล่ผมไม่หยุดเลย
มันไล่ไม่หยุดอยู่แล้ว
มีใครเรียกพี่ซุงได้ไหม
แทน
เดี๋ยวกันนะ ไม่ได้เลยแทนต้องเรียกอะได้ปะ
โอ้โหไม่เรียกไม่ได้พี่ไอตัวพ่น
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
นี่มันไล่อยู่
แทนยังไม่ไหวนิ้วยังไม่ไวพอ
แทนต้อง
ละเยอะละเยอะละ
แทนต้อง audition แทนต้องแบบหันไป audition ให้ทันดิแทนเราต้องทำได้ดิ
แทนนิ้วยังไม่ไวพอ
แทนบอกว่าผมเพิ่งเล่นใจเย็นอะไรเงี้ย
ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนิ้วมันจะไปเองเลย การ
เออไอ้เหี้ยเยอะเกินไป
เนี่ยอย่างรวดเร็ว
เออ
นี่วิ่งล่อให้ภูเบศเลย
ผมมันเหลือแค่3บ้านเองอะ
ทางลง
โอ้ย
ภูเบศไปไหนละเดี๋ยวกันนะภูเบศ ตีนเยอะเหลือเกิน
มันเยอะมากเลยว่ะพี่ไอหลุมเนี้ยมันใหญ่อะไรขนาดนี้วะเนี่ย
พี่กำลังวิ่งไปหา ขอเก็บปืนก่อน
อีก2รูเองไอ้3รูโอ้4รู มันเยอะจังวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคจับไปหนึ่ง
ผมต้องเปลี่ยนไอ้นี่ผมต้องเตรียมลูก
โอเคไปสอง โอเคสามเหลืออีกหนึ่ง
พี่ซุงนี่ L3 หรือ L4 เนี่ยพี่
ฮะ
L สาม L สาม
พี่วางไอ้นี่
L3
ส่งนะ
มาพี่
L3
ส่ง L
ตัวใหญ่มาพี่
โอเคหลุมหมด
เราจะฆ่ามันไหมหรือจะทิ้ง
ทิ้งให้ไม่เอาแอป sample ก็ทิ้งไปเลย
sample เหมือนจะเก็บมาพอสมควรแล้ว ไปเลยก็ได้พี่ เอ๊ะหรือเก็บมาน้อยวะประมาณสองอัน <laughs> สองอันสองอัน
โลภไหมล่ะ แต่พี่ว่าไปเถอะ
เยอะพี่
<laughs> ดูทรงแล้วเยอะมาเรียกไอเวฟอีก
เสียเวลาเราไปข้างบนเดี๋ยว
ไปซ้ายนะซ้าย
จะมีรังเล็กๆอีกรังหนึ่งน่าจะ
เอ้ยตีนไก่ตีนไก่ตีนไก่ น้องไก่ เจอน้องไก่ไวกว่าเรา มาข้างหลังเหรอโอ้ยภูเบศไททันข้างหลังตามมา
เอามันตามมาเหรอวะเมื่อกี้แม่งอยู่อย่างไกลเลยนะ
ใช่ตาม
แทนวิ่งเลยไม่ต้องไปสนใจมัน
เจอพี่โดนไหมพี่ว่าโดนไหม จะได้ไม่ต้องโอบิโดสไตล์
ลองดู โดนอ่ะโดนแต่ตายไม่ตายว่ะ โดนนะแต่ไม่ตาย ผมไม่โทษไม่ตายได้ปะ
โอเคน้องผมโอบิโดเลยแล้วกัน
ใช่แต่พี่วิ่งรอ
ตัวมันบิดอย่างนี้เลยเว้ย โอ้ยเยอะอะไรมากมายมากมายวะ
พี่ air strike นะพี่เรียก air strike
ต้องเรียกแล้วล่ะจริง
เรียกอะไรเรียกพี่เรียก สามสองหนึ่งปุ๊บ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 
เยอะ เยอะเกินมีแต่ตัวเล็ก
แต่มันก็ยังใจดีนะตัวที่มันเรียกเว็บมามันไม่เรียกเว็บต่อ
ๆเดี๋ยวว่ามันมีจำกัดวะพี่แบบว่าเขาน่าจะทำมันงั้นเดี๋ยวมันเรียกไม่หยุด
ป้อมปืนอยู่นี่อ่ะ ใช่ใช่เหมือนถ้ามันเกิดมาจากเว็บอ่ะมันจะไม่อันนี้เว้ย เอ้าตายเฉย
เอ้า อะไรของพี่เนี่ย
โดนโดดหลบแล้วเว้ยเฮียมันโดนไอ้อะไรนะ น้ำพิษมันโดนปลายตีนก็ตาย
อันนี้อะไรพี่เสาอะไรเนี่ย
ใช่อยู่เฉยๆเลย
Rare sample acquired.
อย่างนี้สงบสุข
กำลังจะไปเก็บอันนั้นเลย
Package up. Dropping package.
ไอ้สีชมพูมันจะมีหินที่รวม
พี่ไปเก็บปืนนะคุณเวท
มันเก็บง่ายนะสีชมพูอ่ะ
เดี๋ยวจะเก็บ sample
ไอ้แร่สีชมพูอ่ะ คือแทนต้องหาไอ้หินที่มีรูปทรงเหมือนสากกระเบือ
พี่ผมทำ quest ปืนใหญ่อยู่นะพี่
ทำอะไรนะพี่มาเก็บปืนแล้วก็มาเก็บ sample ขาไก่
มันไม่ได้ยินเสียงเพลงวะ
เราสงบเกินไปป่ะพี่ตรงเนี้ย
เออ
มันเลยไม่มีเสียงเพลง
ตรงนี้ ตรงนี้เดือดมากเลยพี่ โอ้ยให้ใส่กระสุนแบบชิวๆไม่ได้หรอวะ
เขาเดือดเดือด
เรียกเลเซอร์นะมีไอ Charger
ไอตัวเล็กๆขาวๆเนี่ยผมโคตรเกลียดเลย
เออมันไวมันเป็นลูกของอันนั้นหรือเปล่าไอตัวล่องหน
เออลูกของไอตัวหายตัวมันใช่เลยแหละว่า
ถ้าอยากคลิกขวา ไอ้ตัวเล็กมันเห็น
เวทโดนไหมเหรอ
ใช่พี่แต่ว่ารักษาทัน
ครบแล้วยัง
แทนขนาดแทนหินเห็นหินนั่นปะ
เหลืออีกสองลูก
ขนาดหินนะ
อะไรนะพี่
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นหินนั้นปะ
อ่าฮะ
ขนาดคือหินที่มันจะเกิดแร่สีชมพู เห็นปะเออ ต้องวิ่งเข้าไปเก็บ
Package acquired. Dropping package.
โอ้ยอ่ะ
เมื่อไหร่เราไอ้จะตายแล้วตายจนได้ <laughs> โดนพิษ
แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย โดนอะไรตายอ่ะ
มาช่วยแล้ว
อ๋อเรามีกำลังเสริมมาช่วยนะ
กำลังเสริมอ้วกเต็มหลังเลยเมื่อกี้
นั่นน่ะมันเรียกกำลังเสริมไปแล้วน่ะ
Democracy has landed. Bug tunnel breach. Engaging terminal.
โอ้ไททัน สไตล์ไอเฮียโดน โอ้ยโดนสองนัดไม่ตายเลยเหรอ เขามีท่อสไตล์อ่ะ
โอ้ย
ตัวแตก
กำลังจะทำไอ้นี่คอมเสร็จเลย
Request approved. Reinforcements have been launched. Joining the fray. I got the terminal.
พี่เก็บอันนี้ของอันนี้มาบอกว่า
ของผมที่กระสุน
ใช่ใช่
ลูกปืนผม
มานี่มาเก็บตรงนี้พี่
โอ้
ไปชูเบตข้างหน้าเพียบ
แต่ไปเราขึ้นข้างบน
Airstrike จนเจ็บเลยนะ
ใช่มันโดน air strike ไป
น่าจะตูดแตกแล้ว
ยังไม่แตกพี่
ไม่แตกเหรอแตกแล้วไม่ใช่เหรอ แต่มันแค่เครื่องสุดท้ายไม่
อ๋ออ๋อเออว่ะ เอามันไม่แตกทำไมผมเห็นมันไม่แตกวะแต่มันไม่ตาย
ไม่แตกเลยแต่ตาย ตัวพี่ก็เห็นไม่แตกแต่ตาย มีหลุมเนี่ยหลุมหน้าเนี่ย
หลุมเล็กๆผมว่าปาระเบิดเข้าไปเลยดีกว่าพี่ไปเอามา ผมปาแล้วพี่นะ
ไป
ต้องเข้าไปเก็บของ
เดี๋ยวเรียกนะมึง มีสองอัน
โอ้
ติดอะไรวะ มาจากไหนกันเยอะแยะ ตัวใหญ่มันก็เรียกได้นะฮะ ไม่เข้าใจมึงมุดมาจากไหน
ไททันมาพี่ไททันมา
ใช่วิ่งวิ่งเลยก็ได้ มันเรียกเว็บมามันเป็นมอนเว็บอ๋อเราต้องเดฟไอเดฟตรงนี้นี่หว่า
ใช่ใช่ใช่
Got a sample.
ต้องไอ้นี่แล้วพี่เดี๋ยวเอาไปโทษ
Calling in orbital strike.
ไม่ตาย
โอ้โหไม่ตาย
มันต้องมีเห็ดอยู่แถวนี้
<chuckles> ผมยังไม่รู้เลยว่าหน้าตาเห็ดเป็นยังไง
มันเห็นยากอยู่
เจอแล้ว
ไหนพี่หน้าตาเป็นไง
นี่
มีอีกตัวพี่บอมแต่อยู่ไกลไม่รู้มาเปล่าติดบั๊กอยู่ไม่น่ามา
เดี๋ยวรอดู
ไหนอะพี่
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อมีเสียงเพลงจริงด้วยวะพี่ ไม่นะพี่บอมรูปปั้นซูเปอร์เอิร์ธเราแตกไปแล้ว
ไม่นะ
ไอ้พวกเวนทำลายประชาธิปไตย
มันเรียก supply
พี่ดูนู่นดิพี่แต่ต้านมันบั๊กพี่
ใช่ใช่เห็นเดี๋ยว ปล่อยละดีละดีละปล่อย อย่ามาเลยเหนื่อย
ปล่อยน้องบั๊กไว้เหรอ
กูตรง กูปลา airstrike
กระสุนหมด
ที่เปลี่ยนระยะปืนนี่ช่วยอะไรอะพี่
เราต้องอยู่แถวๆใกล้ๆด้วยนะไม่ใกล้มันก็ไม่นี่นะ
กด R แล้วก็กดคลิกซ้ายคลิกขวา
ไม่มันช่วยอะไรพี่ถ้าเปลี่ยนระยะปืน
เป็นระยะปืนยังไงวะ
ข้างบนนี้ต้องมี sample
กด R ค้างที่มัน
R ไง
standard
มี 25 เมตร75
เออ
เมตร150 เมตรอะ
อ่ะ
อืม
ไม่รู้เรื่องเลยพี่ <chuckles> แจม
เปลี่ยน มันเปลี่ยนได้ไหม
แจมมิ่ง
กดคลิกซ้ายคลิกขวาดิ
ไม่ไอเปลี่ยนอะมันเปลี่ยนได้แต่ผมสงสัยว่ามันเปลี่ยนแล้วมันช่วยอะไร
ไม่มีอะไรแค่ระยะซูมใกล้ซูมไกลเฉยๆ
โอ้ my god แม่งอยู่ๆไม่มีอยู่ๆมันก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เฮีย
พี่ไปเก็บ sample ก่อนแทน
เต็มเลยนะพี่ไปเถอะ
เอออยู่ๆแม่งก็เกิดมาข้างหลัง งงมาก
เนี่ย sample แต่หน้าตาเป็นอย่างนี้แทนมาดูดิ
ไททันมันถ่ายบั๊กแล้วอ่ะพี่
แทนวิ่งมาใกล้ๆมันอ่ะมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้
<laughs>
อ๋อเราต้องวิ่งขึ้นไปบนนู้นอยู่ดีว่ะ
นี่คือ sample ธรรมดาวงกลม sample พิเศษก็จะเป็นสี่เหลี่ยม
เราก็แค่เอาไททันไปฝากแทนกับพี่ซุง
ใช่ท่านเราเหรอไม่ใช่มั้ง
เวลาตายมันก็จะ drop เราต้องวิ่งไปเก็บของเพื่อน เอ้าไอ้นั่นเรายังไม่เสร็จเลยนี่ ชักธงชาติเรา
ทางนู้นทำอะไรกันอยู่
ชักเพิ่งชักธงชาติเสร็จ
กำลังวิ่งไปเสริมเนี่ย
ไม่แทนธงชาติเรายังไม่เสร็จเลย
ไม่ได้ยืนใกล้ๆแล้วมันต้องยืนแบบละแวกนั้น มันมีเห็ดใช่ไหมหรือว่ายิงไปละ
ไออันเนี้ยไอเนี้ยมันมีรังอยู่ใกล้ๆด้วยแทนที่คุณสังเกตเมื่อกี้ เวลามันอยู่ในเวลาเป็นธงในรังมันอ่ะมันจะมีรังอยู่ใกล้ๆมัน
ไอ้ ไอ้
Rare sample acquired.
มีศัตรูอยู่ใกล้เรา
Throwing supply beacon.
ใครเขาลากมาวะเนี่ย
หืมมีด้วยเหรอ
ไม่ลากมันมาฮะ
ไม่มันคืออันนี้ของมันเกิดของมันเองไม่ได้ละ
เงียบจังวะ <laughs>
เสียงมันออกมาจากไหนวะไม่อยากรู้ จะว่าลำโพงก็ไม่ใช่
ไม่ยินเสียงเลย
เนี่ยลำโพงคือตรงนี้
เนี่ยลำโพงข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยสิ่งที่ผมถืออยู่ที่ผมปาลงนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็วิ่งไง
<laughs> ส่งมากลับบ้านกันเนี่ย เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงโอ้โหมาอะไรตรงนี้เพียบเลยพี่
เราออกซ้ายเลยออกซ้ายเราไม่ได้ ทำไมเสามันเอียงๆอย่างนั้นวะแสง
แทนจอนนี่เอาไปไว้กับใกล้สตูแป๊บเดียวแตกแทน เอ๊ะทำไมมันไม่แตกวะ
<laughs>
ตามหลักแล้วปลาใส่สตูแป๊บเดียวเองมันจะลุมตีกันอะไอ้พวกแมลงอะ
ตำรวจ sample น่ะน่าจะมีนะสัก4-5 อัน
อยู่ขวาบนเวฟหนึ่ง หน้าพี่บอม
เติมมาแล้ว
เกือบตาย
แทนขวางเฮ้ยมันเรียกเวฟ แทนขวางประชาธิปไตยของพี่
โอ
ดิวก็เกิดมาเงี้ยเหรอ้
ผมก็เด็นหล่นลงมา
ที่รอบนี้ตายนัดเดียวบางครั้งก็ตายนัดเดียวบางครั้งก็ตายสองนัดงง
เออ
ไม่ชอบเลเซอร์
แล้วแต่เนาะ
เลเซอร์นิ่งแสดงว่าไม่มีตัวไหนมัน
ไททันนี่มันแล้วแต่จริงๆพี่บางทีก็ ไม่ตายบางทีก็ตายบางทีนัดเดียวก็ร่วงแบบเมื่อกี้
เออบางทีก็สองนัด บางทีก็นัดเดียวบางทีก็สามนัด อยู่ที่มุมด้วยปะแต่หลังๆฟิสิกส์เวลาการยิงของมันมันแปลก
Performing assisted reload.
ยิงเลยปะ
ยิงเลยพี่ยิงเลย
ไม่นะ
<laughs>
Countdown initiated. Stand by for takeoff. Orbital incoming. Calling in an eagle. Extraction complete.
เอาเครื่องบินเราโดนเลเซอร์ไม่เป็นไรเหรอเนี่ยแบบเต็มๆเลยนะ
เคลือบด้วยไทเทเนียม
<laughs> แต่ด่านนี้มืดพอสมควรนะหมอกเยอะแล้วกัน PM 2.5 เต็มไปหมด